ลูก
ตัวเล็กฝั่งนู้นนะคะ ตัวเล็กฝั่งนู้นค่ะ
มีความมั่นใจขนาดไหนคะ
ค่ะก็มั่นใจในมาตรการเรื่องความปลอดภัยในการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนก็มีมาตรการในการคัดกรองเด็กที่จะเข้ามาในโรงเรียนมีการตรวจวัดอุณหภูมิมี การเว้นระยะห่างของเด็กในห้องเรียน แล้วก็ในส่วนของเด็กนักเรียนก็มีการ ใส่หน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือแอลกอฮอล์มานะคะ ค่ะ
ค่อยๆลูกจ้า อีกหน่อยลูก ใกล้ๆใกล้ๆหน่อยครับ
หน้าผากแล้ว
หน้าผากลูกหน้าผากไม่ยอมอ่านเราแล้ว
โอเค
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ถ้าเช้ามันจะไม่ค่อยได้ค่ะ
มือเย็นนะคะ อาจจะมือเย็นค่อยๆลูกอาทิตย์ละหน่อยเอาสิช้าๆหน่อยลูก เชิญค่ะ
เนี่ยเขามีวิธีล้างถูกด้วยเห็นไหม
โอ้สอนมาดี ดี ล้างถูกวิธี
เด็กป.5 ก็รู้ ต้องกินให้กินก็รู้
ถึงนี่เลยเนี่ย ขั้นตอนในการดูแลนักเรียนที่เข้าเรียนเนี่ยในช่วงโควิด -19 เนี่ยเราดูแลยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราก็จะมีการสแกนวัดอุณหภูมิของนักเรียนก่อนที่จะขึ้นชั้นเรียนนะคะ แล้วก็จะมีการ ฉีดแอลกอฮอล์ให้นักเรียนค่ะ เพื่อทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วมีการเน้นย้ำอะไรเกี่ยวกับ
เด็กจะใส่แมสอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพื่อความปลอดภัย ของเด็กๆ แล้วก็ทำอะไรก็คือจะให้เด็กๆหมั่นล้างมือเสมอค่ะ แล้วก็หน้าห้องเรียนในประจำห้องเรียนเราก็จะมีแอลกอฮอล์ให้เด็กใช้ล้างมืออยู่ตลอดเวลาค่ะ
ใส่แมสด้วยลูก